บ้านผีแม่ม่ายเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณ10 ปีมาแล้ว ผมเป็นคนหาดใหญ่โดยกำเนิด แต่เรื่องราวไม่ได้เกิดที่หาดใหญ่หรอกนะครับ คือที่บ้านผมส่วนใหญ่จะรับราชการกันหมด ช่วงนั้นลุงของผมต้องเดินทางไปรับตำแหน่งบริหารใหม่บนเกาะแห่งหนึ่งของจังหวัดสตูล ค่อนข้างมีความเจริญ เพราะเป็นตำบลที่มีเกาะท่องเที่ยวอยู่มาก ซึ่งแน่นอนว่าลุงผมก็จะต้องหาบ้านพักครับ บ้านพักของสำนักงานก็เต็มหมดแล้ว เลยต้องเช่าบ้านข้างนอก ก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งสภาพใช้ได้ แต่ว่าอยู่ในสวนยางพารา ห่างไกลจากบ้านหลังอื่นพอสมควร แต่ที่น่าตกใจคือราคาเช่าเดือนละ 500 บาทเท่านั้น ลุงเลยตกลงเช่าไปครับ วันแรกที่ลุงย้ายไปอยู่ ก็ไปส่งกันหลายคนครับ นอนกันที่นั่นเลย เพียงแค่คืนแรกก็มีเหตุต้อนรับเลยละครับ พอฟ้าเริ่มมืดไฟในบ้านก็ดับหมดเลย ลุงผมเลยออกไปดูแก เป็นผอกองช่างในสมัยนั้นครับ เลยมีความรู้เรื่องช่างพอตัว ก็ปรากฏว่าทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรเสียแต่ไฟมันไม่ติดเอาดื้อๆคืนนั้นก็เลยต้องจุดเทียนนอนกันครับ ที่แปลกคือ พอตื่นเช้ามาไฟก็ติด ทีวีก็เปิดตามปกติครับ เหตุการณ์มันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยมา แต่ที่เป็นหนักๆคือไฟห้องน้ำครับ มันจะติดติดดับดับพอจะเปิดใช้ดันดับ พอจะปิดก็ดันติดขึ้นมา แต่ลุงผมก็ไม่อะไร ยังพอรับได้อยู่ ทีนี้พอช่วงปิดเทอม ผมก็ไปเที่ยวหาลุงครับ สัญญาณมือถือผมก็ปกติมาตลอด แต่พอถึงบ้านหลังนี้ สัญญาณก็หายไปดื้อๆครับ ผมก็ได้แต่ทำใจ ไม่มีมือถือเล่น สมัยนั้นติดบีบีมาก วันแรกผ่านไปก็ไม่มีอะไรครับ แต่วันพุธวันที่สองนี่ล่ะ กลางวันแสกๆเลยครับ ระหว่างที่ผมเปิดทีวีดูจำได้เลยตอน9 โมงกว่า อยู่ๆก็มีคนเดินผ่านจอทีวีไปทางหลังบ้าน แต่งชุดขาวเหมือนชุดละหมาดผู้หญิงมุสลิม ผมตกใจมาก มันวูบเดียวเร็วมาก แต่ก็ชัดมาก ที่บ้านผมก็สอนมาบ้างครับ เจออะไรแบบนี้ให้เงียบๆไว้ ผมเลยปิดทีวี แล้วไปหายาที่หลังบ้าน คืนนั้นลุงก็ต้องไปลงพื้นที่อีก เลยไม่ได้กลับบ้าน ก็มีแค่ผมนอนกับยายสองคนเท่านั้น เวลาประมาณ3 ทุ่มฝนก็ตกครับ ผมได้ยินเสียงคนสองคนคุยกันที่หน้าประตูบ้าน คุยเป็นเรื่องราวเลย ยายก็ได้ยิน ยังบอกผมเลยว่า สงสัยเขามาหลบฝนกัน ผมกับยายก็นอนต่อแต่ฝนหยุดแล้ว เสียงคุยก็ยังมีอยู่ ยายเลยไปเปิดผ้าม่านจากห้องนอนดู ปรากฏว่าหน้าบ้านไม่มีใครเลยครับ ว่างเปล่า เสียงรถก็ไม่มีผ่าน เสียงเดิน หรือวิ่งก็ไม่มี หลอนเลยสิครับ กว่าจะหลับคืนนั้นได้ล่อไปดึกเหมือนกัน อยู่บ้านหลังนี้มีเหตุแปลกๆแบบนี้เสมอครับ แถมยังมีเรื่องให้เลือดออกเกือบทุกวัน อยู่ได้สักอาทิตย์ผมก็กลับบ้านแล้วครับ ช่วงหลังๆนี้เริ่มหนักครับ ลุงกับยายเคยเล่าว่า มีคราบเลือดหยดมาตามฝาผนังบ้าง มีรอยเท้าคนเดินขึ้นไปที่เพดานบ้าง จนยายเริ่มทนไม่ได้ ก็คอยเผาพริกเผาเกลือแช่ง ยายผมพอมีวิชาอยู่บ้าง แต่แกไม่สอนลูกหลานครับ แกบอกมันไม่ดี พอเริ่มเผาไปสักพัก ไฟในบ้านนี่ดับหมด ไฟที่เผาก็ดับ หลังจากนั้นมันนี่ยิ่งหนักเลยครับ ลุงก็เริ่มป่วยทรุดโทรมเร็วมาก กินอะไรไม่ค่อยได้ น้ำหนักลดลงไปเยอะเลย ยายก็เป็นห่วงลุงมาก ทำอะไรไม่ได้จนต้องไปหาหมอผีคนหนึ่ง หมอผีบอกว่าบ้านหลังนี้ไปตั้งทับสุสานเก่า มีผีผู้หญิงตนหนึ่งเฮี้ยนมาก จะเอาลุงไปอยู่ด้วย แล้วหมอผีแกก็ทำของแก้มาให้ครับ แล้วทำน้ำมนต์ให้ไว้รอบๆบ้าน และในบ้าน เชื่อไหมครับ ตอนน้ำหยดลงดินเนี่ย ลมพัดวูบมาเลย ประตูหน้าต่างเปิดเปิดปิดปิดเองเหมือนในหนังเลยครับ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนดังมาก หลังจากนั้นนี่ลุงกับยายย้ายบ้านใหม่เลยครับ แต่ลุงเกิดลืมของเลยกลับเข้าไปในบ้าน ลุงถึงกับผงะ เพราะในบ้านมีแต่คราบเลือดครับ หนู แมลงสาบ ตายเกลื่อน เหม็นคละคลุ้งไปหมด ทั้งๆที่ลุงเพิ่งออกจากบ้านไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง พอไปถามชาวบ้านแถวนั้น เขาบอกว่าเป็นผีแม่ม่ายแขก ตายไปนานแล้ว แต่เฮี้ยนมาก เคยให้พระเชิญวิญญาณไปที่อื่นแต่ก็ไม่ยอมไป ใครที่เป็นผู้ชายจะอยู่บ้านนี้ไม่ได้ ถ้ามีภรรยาเป็นอันต้องเลิกกัน ถ้าโสดก็จะป่วยหนักเลย เพราะผีแม่ม่ายเนี่ยจะเอาไปอยู่ด้วย เรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรง